ครับสวัสดี Fc ที่อยู่ทั่วโลกและที่อยู่ในเมืองไทยทุกท่านนะครับ หลังจากที่ผมได้ไปพบ Fc แล้วก็ไปทำการแก้ไข นะครับให้กับ Fc ของเราที่อยู่ต่างจังหวัดที่ผ่านมาหลายจังหวัดนะครับ แล้วก็ต้องขอโทษอีกหลายๆคนด้วยที่อยู่หลายจังหวัดนะครับ ที่ผมไม่สามารถที่จะไปได้เนื่องจากเวลาไม่พอ นะครับพอมาถึงกรุงเทพก็ได้ รับเชิญจากน้องอุดดี้นะครับที่อยู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับขณะนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษา จังหวัดสมุทรปราการนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู ถั่วงอกมาหาความรู้นะครับกับ ที่บ้านของน้องวูดดี้ทำแบบไหนใช้ผลิตภัณฑ์ตองเจ็ดแล้วถั่วงอกสวยงามไหม นะครับขอ เดี๋ยวเราพูดคุยกับน้องวูดดี้สักนิดหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับวันนี้ได้เดินอาจารย์วูดดี้ได้เดินทางมาถึงทำนานหรือยัง
ก็เพิ่งหัดทำครับแต่ว่าเมื่อหัดทำได้ได้มานานรู้สึกดีใจครับที่ที่อาจารย์มา
นะครับทำ ครับครับ ครับ
อ่ามาเยี่ยมถึงที่ก็ไม่คิดว่า อาจารย์อาจารย์จะมาดู <laughs> ถึงที่
<laughs> ครับการการการที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นผลดีต่อ Fc ต่อคนที่ที่ไม่ใช่ Fc ก็ตาม
ครับ
ที่อยู่ทั่วโลกที่อยู่ในเมืองไทยนะครับคือ เขาอาจจะติดขัดบางเรื่องแต่พอบางครั้งเขาได้มาเจอเรา
ครับ
ไอสิ่งที่เรากำลังพูดคุยนี้ นำเสนอนี่มันอาจจะไปช่วยให้เขาประสบความสำเร็จนะครับตอนนี้ถั่วงอกมีปัญหาอะไรไหมครับ
ครับ ที่ผ่านมามีครับมีปัญหาไม่ไม่โตแล้วก็ผอมแล้วก็มีมีปัญหาเยอะเยอะ
มี ตัวตัวถั่วงอกผอม
ครับ
อืมโอเคโอเคแล้วก็
เยอะครับ
พอมาใช้ผลิตภัณฑ์ตองเจ็ดดีขึ้นไหม
ตอนนี้ดีดีขึ้นครับดีขึ้นเยอะตอนนี้กำลังแบบว่า
ครับครับ
ทำตามสูตรอยู่ครับ
ครับโอเคฝึกตามสูตรถ้าเกิดเราไม่เข้าใจตรงไหนก็ติดต่อสอบถาม
ครับ ครับ
ไปทางที่อาจารย์วุฒิได้นะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราไป ชมที่เพาะถั่วงอกดีกว่าว่าเราจะช่วยปรับปรุงว่าจะเพิ่มน้ำ หรือจะทำอย่างไรให้สวยกว่านี้ได้น้ำหนัก จะได้ทำเงินได้มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ฟาร์มกันเลยครับ ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของของการทำถั่วงอกนะครับ ก็คือหลังจากที่น้องเขาทำงานประจำแล้วนะครับ ก็ มาทำการซื้อบ้านแล้วอยากได้มีรายได้ เสริมนะครับรายได้เสริมจากงานประจำ นี่ครับนี่ก็คือการ ต่อถัง นะครับน้ำก็ต่อขึ้นไปที่บนหลังคา นะครับแล้วก็ให้ลงมาตามถังแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมผมขออนุญาตดูถั่วงอกนิดนึงนะครับ
ครับ
โอเคก็วันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเรามี อะไรที่จะสอบถามมีอะไรที่จะให้ผมช่วยแก้ไขนะครับ
ครับ
บอกได้เลยนะครับผมถามได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเราดูถั่วงอกกันสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นถั่วงอกของน้องอุดดี้ นะครับ ถั่วงอกถังนี้สี่สิบแปดชั่วโมงใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้สี่สิบแปดชั่วโมง นะครับ อืมเห็นไหมครับสวย เป็นถั่วงอกที่สวยหุ่นหุ่นออกมาใช้ได้ นะครับให้ลด ลดฮอร์โมนอย่างที่ผมแนะนำนะ
ครับผม
ถ้าสมมติว่าเราต้องการให้มันอ้วนเราก็ลดเช้าเย็น
เช้าเย็น
แล้วก็ใส่สองต่อหนึ่งนะครับ เอาแบบสูตรง่ายๆเลยเอาตามน้ำหนักของถั่ว นะครับ นี่อันนี้สวยครับใช้ได้ถ้าท่านถั่วสองกิโลเราก็ เราก็ใส่สองซีซีนะครับ
ครับ
ถั่วสองกิโลเราก็ใส่สองซีซี ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องเอ่อสองลิตรถ้าเกิดเราต้องการให้มันอ้วนแบบธรรมชาติก็สองซีซี
สองสี่
ถ้าแบบให้มันอ้วนมากก็เป็นสี่ซีซีเป็นสองต่อหนึ่ง
ครับ
นะครับผม ก็วิธีการก็ถ้าอยากให้ เพิ่มผลผลิต ผมแนะนำให้มาใช้กระบะนะครับ
อ๋อครับผม
หันมาใช้กระบะเนื่องจากว่าสถานที่ของเราเป็นสถานที่จำกัดนะครับ ครับทุกคนไม่ไม่สงไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับสามารถครับสามารถทำได้เนาะ
ไม่ครับผม ครับทำได้ครับ
ทำได้โอเค ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องอุดดี้มากนะครับที่ให้เรามามาชมและได้มาช่วยกันแก้ไขเนาะ โอเคนะครับหลังจากนี้ หันมาทำแบบกระบะแล้วแล้วระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำตรงนี้เป็นท่อขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งอาจจะไม่เพียงพอนะครับ
ครับ
ผมอยากจะแนะนำให้ ถังน้ำนี่เท่าไหร่ครับ
อันนี้หนึ่งพันลิตรครับ
หนึ่งพันลิตรหนึ่งพันลิตรใช้ได้ แต่ให้เปลี่ยนเป็นท่อขนาดสองนิ้ว
อ๋อนี่
ครับท่อท่อขนาดสองนิ้วแต่ตัวลงนี้ นะครับแยกลงมาเป็นสี่หูนี้ใช้ได้แล้วนะครับ
อ๋อครับ
นะครับไอ้ที่คุมตรงนี้ถือว่าดีนะครับ เป็นการระบายอากาศแต่ที่เราคุมตรงนี้ลงลง ลงที่ถังเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำให้ถั่วงอกไม่เขียว นะครับทำให้ถั่วงอกไม่เขียวถือว่าใช้ได้ครับ นะครับนี่คือรูปแบบอีกอีกรูปรูปแบบหนึ่ง นะครับหันมาใช้กระบะแล้วก็เปลี่ยนน้ำให้เป็นท่อขนาดสองนิ้ว
ครับ
ครับพอได้ท่อขนาดสองนิ้วแล้วก็ ถ้าเราทำถ้าพื้นที่แบบนี้เราจะทำออกวันละหนึ่งร้อยกิโลก็ได้
อืมครับผม
นะครับ หนึ่งร้อยกิโลสบายครับ
ครับ
นะครับขอบคุณน้องเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ
ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่เปิดให้รับชมนะครับมีปัญหาตรงไหนก็ติดต่อไปที่อาจารย์วูดดี้นะครับ
ครับ
ครับครับขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ